แหล่งข่าวจากจังหวัดกอสองประเทศเมียนมาได้แจ้งข้อมูลถึงการตัดสินคดีความของลูกเรือไทยสี่คนซึ่งถูกเรือรบของทหารเมียนมาจับกุมตัวพร้อมลูกเรือชาวเมียนมาอีกยี่สิบแปดคนและยึดเรือประมงไว้ที่เกาะย่านเชือกจังหวัดเกาะเมื่อวันที่สามสิบพฤศจิกายนในขณะที่ทำการประมงในพื้นที่ทับซ้อน แหล่งข่าวระบุว่าศาลจังหวัดเกาะสองได้ตัดสินจำคุกเจ้าของเรือเป็นเวลาห้าปีในข้อหาลักลอบทำประมงในน่านน้ำประเทศเมียนมาโดยไม่ได้รับอนุญาตและตัดสินจำคุกหนึ่งปีในข้อหาลักลอบเข้าประเทศโดยไม่ได้รับอนุญาตรวมจำคุกหกปีและปรับเป็นเงิน สองแสนจาร์ ส่วนลูกเรือไทยอีกสามคนสั่งจำคุกคนละสามปีในข้อหาทำประมงในน่านน้ำประเทศเมียนมาโดยไม่ได้รับอนุญาตและตัดสินจำคุกหนึ่งปีในข้อหาลักลอบเข้าประเทศโดยไม่ได้รับอนุญาตรวมจำคุกคนละสี่ปีและปรับคนละ สามหมื่น จาร์